โรงเรียน Thairath Wittaya 87 นิคมสร้างตนเอง 1 เดิมชื่อโรงเรียนบ้านฝางเทิง ตั้งเมื่อพุทธศักราช 2476 โดยมีนายเนา ทองพุฒ เป็นครูคนแรกเมื่อพุทธศักราช 2513 ได้ย้ายมาอยู่ในที่ดินจัดสรรของกรมประชาสงเคราะห์ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลนิคมลำโดมน้อย เนื่องจากทางกรมพลังงานแห่งชาติได้สร้างเขื่อนสิรินธรทำให้หมู่บ้านและโรงเรียนถูกน้ำท่วมเมื่อปี พุทธศักราช 2536 โรงเรียนได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 1 เป็นโรงเรียน Thairath Wittaya 87 นิคมสร้างตนเอง 1 โดยมีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ซึ่งมีนายกำพล วัชรพล ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ได้จัดสร้างอาคารเรียนให้หนึ่งหลัง และจัดตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียน Thairath Wittaya 87 เมื่อวันที่ 20 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2536 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 315 หมู่ 2 ถนนสถิตนิมานการ เทศบาลตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 3 ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียน Thairath Wittaya 87 นิคมสร้างตนเอง 1 ผู้อำนวยการสถานศึกษา สิบเอกวรจักร นนท์ศิริ ย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางจันทร์เพ็ญ นนท์ศิริ ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน ข้าราชการครู จำนวน 30 คน ครูอัตราจ้าง จำนวน 2 คน นักการภารโรง จำนวน 2 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ จำนวน 1 คน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 35 คน โรงเรียนจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 638 คน แนวคิดการบริหารการศึกษา โรงเรียนมีการนำหลักแนวคิดและทฤษฎีทางการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครูและบุคลากร และเพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนให้เกิดคุณภาพอย่างยั่งยืน มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานภายในโรงเรียนและกำหนดภารกิจโดยใช้รูปแบบไทยรัฐ 87 โมเดล Target มีเป้าหมายร่วมกันในการสร้างคนดี มีคุณธรรม Happily เป็นองค์กรที่มีความสุขและความปลอดภัย มุ่งเน้นการส่งเสริมบุคลากรและนักเรียนทุกคนให้มีสุขภาพกายและใจแข็งแรง Associate การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามามีบทบาทเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา Inclusive Education จัดการศึกษาแบบเรียนรวม โดยไม่แบ่งแยกความบกพร่องของเด็ก แต่ใช้การบริหารจัดการและวิธีการในการให้เด็กเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตามความต้องการจำเป็นอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล Result ผู้เรียนมีคุณภาพและเป็นพลเมืองดี Active Learning จัดการเรียนการสอนเชิงรุกเน้นการปฏิบัติจริง Technology จัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime และสื่อมวลชนศึกษา Honor การเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ความเสมอภาค เท่าเทียม 8 ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการ 7 น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่การปฏิบัติ โดยเริ่มจากผู้บริหาร ครู ลงสู่ผู้เรียน จุดเด่นด้านการจัดการศึกษา การฝึกวินัยการเดินแถวของนักเรียนโรงเรียน Thairath Wittaya 87 นิคมสร้างตนเอง 1 มุ่งเน้นการสร้างวินัยในกับนักเรียน ด้วยการฝึกให้นักเรียนเดินแถวตามเส้นวินัย โดยเริ่มตั้งแต่การเดินเข้าบริเวณโรงเรียน การเดินแถวเข้าตามห้องเรียนเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมหน้าเสาธง เมื่อหมดเวลาเรียนแต่ละคาบเรียน นักเรียนจะเดินแถวตามเส้นวินัยไปห้องเรียนปฏิบัติการ หรือไปตามแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน หากจะไปห้องน้ำไปดื่มน้ำ และไปรับประทานอาหารก็ต้องเดินแถวให้เป็นระเบียบ การรับประทานอาหารของนักเรียน นักเรียนนั่งรับประทานอาหารพร้อมกันและกล่าวคำพิจารณาอาหาร อีกทั้งยังฝึกให้นักเรียนรับประทานอาหารที่หลากหลายให้ครบ 5 หมู่ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โรงเรียน Thairath Wittaya 87 นิคมสร้างตนเอง 1 ได้รับรางวัล โรงเรียนส่งเสริมการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในพื้นที่การเรียนรู้ระดับดีเยี่ยม
นี่คือสระอือ เอางองูมาใส่
ครูผู้สอนทุกรายวิชา จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ตามธรรมชาติของแต่ละช่วงวัย และตามธรรมชาติวิชาโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูจัดการเรียนรู้โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ทำให้เกิดประสบการณ์ที่มีความหมาย จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้ทำงานเป็นกลุ่ม นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น นักเรียนเรียนด้วยความสุข ด้านความปลอดภัย โรงเรียนจัดทำแผนความปลอดภัย และแผนเผชิญเหตุ มีการซักซ้อมตามแผนเผชิญเหตุ เตรียมพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา สร้างเครือข่าย โดยการขอความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรสิรินธร ผู้นำชุมชนและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อปพร ในการเฝ้าระวังเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา ปรับภูมิทัศน์ด้านอาคารสถานที่ ตรวจเช็คระบบไฟฟ้าหน้าต่างประตูและบริเวณโรงเรียนให้มีความปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ด้านสุขาดี มีความสุข ผู้บริหารคณะครูและบุคลากร ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์สุขา พานักเรียนทำความสะอาด ปลูกฝังนักเรียนให้รู้จักการรักษาสุขลักษณะนิสัยที่ดี ในการใช้ห้องน้ำ ห้องส้วม รักษาความสะอาดร่วมกัน สอนให้มีทักษะในการช่วยเหลือตนเองในการใช้ห้องน้ำ ด้านการเรียนดี มีความสุข จัดการเรียนรู้เริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เรียน ลดภาระงานครูโดยลดการประเมินด้านเอกสาร ลดการให้การบ้านผู้เรียนโดยการให้บ้านเฉพาะวิชาหลัก โดยให้ครูมอบการบ้านผู้เรียนไม่เกินวันละ1วิชา ลดภาระผู้ปกครอง โดยการจัดงบประมาณช่วยค่ารถรับส่งนักเรียนคนละครึ่ง การเรียนการสอนเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ในนามผู้บริหารคณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียน Thairath Wittaya 87 นิคมสร้างตนเอง 1 ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาเยือน และเสียสละเวลาอันมีค่า ชมวีดิทัศน์การนำเสนอ มา ณ โอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ